นี้ดิ เขียนได้แล้ว
มันตายแล้วลูก อ๋อยังยัง
เขียนได้แล้ว
หึ
เขียนได้แล้ว
ไหนดูที่มันหายใจอยู่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอเนี้ยจับมันทีไรมันก็ดิ้นอ่ะ
เอาไปเอาไอ้เน่ไป
อยากเล่น กับมัน ตามตามตาม เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย เอา สงสารมันลูก
อันนี้ฉันเล่นกับมัน แต้ม บึ้นบึ้น มันยังตัวเล็กน่ารักอยู่เลยอะ